Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ มาเช็คพลังงานถึงเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าพลังงานเขาในวันนี้ มีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงกับคุณบ้าง นะคะ มีอะไรที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับเขาหรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไปนะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนคอมเมนต์แบบอินมากๆเลย เสมือนกับเป็นดวงของตัวเอง นะคะ ทั้งด่าทอทั้งอะไรก็ตามแต่ นะคะ รบกวนนิดนึงก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรก็ตามนะ นึกถึง ส่วนรวมนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าดวงเนี้ยมันเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่ คุณก็เลื่อนผ่าน แต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นพลังงานที่ใช่ คุณก็ฟังต่อเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นเอง นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะ ก็รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกๆกันไปนะ ถ้าพลังงานออกมาดี แต่ถ้าพลังงานไม่ดี นะคะ ก็ไม่ต้องรับไป แต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะต้องเพอร์เฟกต์ตรงตามใจคุณทุกอย่างหรอก บางคนพอฟังคำทำนายที่ ค่อนข้างที่จะ ตัวเองเป็นฝ่ายผิดไม่ได้เลย คือฉันจะต้องถูกอยู่เสมอ บางครั้งจุดนี้แหละ มันเป็นจุดบกพร่องที่คุณจะต้องเอาไปปรับปรุงไปแก้ไข นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ฟังแล้วต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยละกัน ใครจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปได้นะคะ สอบถามได้นะ มาดูพร้อมกันค่ะ ก็จะใช้ไพ่ไวท์เวอร์ซ่านะคะ วันนี้นะ มาดูกันว่า ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ เกี่ยวกับเขา มาดูกันค่ะ 7 ดาบ นะคะ ไพ่ใบนี้ เดี๋ยวขอดูอีกด้านหนึ่ง เปิดมาเป็นด้านหันหลัง นะคะ 7 ดาบ คนคนนี้แสดงว่า เป็นคนที่เคยทำอะไรที่นอกลู่นอกทางทำผิด ทำอะไรลับหลัง โกหก ปิดบัง ซ่อนเร้น แอบแฝง ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจกับคุณ หรือการพูดไม่หมด บอกไม่หมด ทำตัวน่าระแวงเคลือบแคลงสงสัยกับคุณที่ผ่านมาหรือในขณะนี้ก็ตามนะคะ ต่อมา 5ถ้วยนะคะ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้ เป็นไพ่หันหน้านี้เป็นไพ่5ถ้วยหันหลัง แต่เขาก็มีความรู้สึกผิดหวังเสียใจนะ คุณดูดอกกุหลาบเห็นไหม ยังตั้งอยู่ข้างหลังยังคง มีสีแดงนะคะ ที่ยังไม่ได้ตายลงนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั่นแหละ นะคะ หรือความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในตอนนี้โอเค ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจกันขนาดไหนก็ตาม ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้หันกลับมามองสถานการณ์ที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่เขาก็คงเลือกยังมองอยู่กับถ้วยที่มันล้มไป ก็คือยังคงผิดหวังเสียใจอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ ระหว่างคุณกับเขา อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ รู้สึกแบบไม่ดีต่อกันอะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะ อันนี้หันหน้านะ ไพ่เป็นไพ่หันหลังหมดเลย ไนท์ถือไม้เท้า 8ถ้วย หันหลังนะ เขาหันหลังไปจากคุณหรือคุณหันหลังจากเขามา ก็ได้นะ แต่พลังงานวันนี้นะ ค่อนข้างที่จะ เป็นไปในทิศทางที่เหมือนคุณกับเขา มีการไม่คุยกัน ไม่พูดกัน งอนกันนะคะ ตอนนี้มีความไม่เข้าใจกันมากๆเลย แล้วก็มีความหวาดระแวง เคลือบแคลงสงสัย นะ เหมือนกับ เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ ส่วนคุณก็อยากรู้ว่า เขาแบบทำอะไรคิดอะไรต้องการอะไร นะคะ บางคนคุณเข้าไม่ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เข้าไม่ถึงใจเขา หรือในทางตรงกันข้าม เขาอาจจะเข้าไม่ถึงใจคุณก็ได้ เพราะพลังงานบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือเขาตอนนี้ คุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือจะหันหลังงอนกันอยู่ ไม่คุยกันอยู่ หันหลังให้กันอยู่ก็ได้ นะคะ หรือการที่เขาคนนี้หนีความจริงบางอย่างไปจากคุณ ไม่ยอมที่จะกล้ามาเผชิญกับความจริงก็ได้นะ เนี่ย เจ็ดดาบคือความกล้ากลัวๆ ทำผิดแล้วไม่กล้ายอมรับผิดก็ได้ประมาณเนี้ย นะคะ เนี่ย 5ดาบ ไพ่หันหลังหมดเลย นะคะ เหมือนเขากำลังพยายามแบบ หลีกหนีความจริงอะ หนีความเป็นจริงที่กำลังเจออยู่ สิ่งที่เขาทำลงไป หรือสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณ หรือสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณต่างๆนานา นะคะ ที่เขาอาจจะเป็นต้นเหตุสาเหตุที่ทำให้ คุณทั้งคู่ต้องมีปัญหากันอะไรประมาณนี้ แล้วกลายเป็นแทนที่เขาจะกลับมาเผชิญความจริง หรือแทนที่เขาจะกลับมาสู้กับความจริงกลับมาเคลียร์นะคะ ข้อข้องใจกลับมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น กลับหายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ นะคะ คุณอาจจะกำลังรอให้คนคนนี้ มาทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแก้ไขให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่เปล่าเลยกลายเป็นเขาเงียบไปหายไป นะคะ อยู่ดีๆก็เหมือนกับใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างอะ ไพ่ คิงถือดาบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอสับนิดนึงนะ แป๊บนึง ขอสับนิดนึง ไพ่ เดี๋ยวนะ อันนี้ไพ่อะไรอะ คิงถือไม้เท้า อันนี้เป็นไพ่หันหน้าแล้วนะ ไพ่ด้านหลังเป็นไพ่หันหลัง นะคะ เดิมเนี่ยเขาอาจจะหันหลังให้คุณ นะคะ เดิมเขาอาจจะไม่กล้าที่จะมาสู้เผชิญกับความเป็นจริง ไพ่ชาริออตนะคะ การแบบ คิดว่าเขาน่าจะมีการมาสู้กับความจริงละ 2ถ้วยนะคะ เนี่ยเป็นไพ่หันหน้ามาละ อันนี้หันหลัง นะคะ เดี๋ยวดู2ถ้วยนิดนึง อันนี้2ถ้วยด้านหลังนี้เป็นด้านมืดเนาะ อันนี้เป็นด้านสว่างละ ส่วนชาริออตอันนี้หันหลัง แต่อันนี้เป็นไพ่หันหน้า นั่นแสดงว่าแน่นอนว่า จากที่เขา ไพ่1ไม้เท้านะคะ เดี๋ยวขอดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้เหมือน1ไม้เท้ามืดๆเนอะ มีสายฟ้าฟาด ส่วนอันนี้มีแสงอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอเค โอ้ยังดีอยู่นะ คิดว่าจะเป็นไพ่หันหลังหมดเลย <laughs> นะคะ ถ้าเป็นไพ่หันหลังหมดเลย นี่แสดงว่าเขายังไม่ยอมที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร แต่เผอิญว่า หน้าไพ่เขา นะคะ ดูเหมือนกับเปิดมานี่แบบไม่สู้ความจริงนะ ดูเหมือนเปิดมาแบบกลัวความจริง กลัวกับการที่ต้องมา ยอมรับ นะคะ ในความเป็นจริงที่เขาก่อเอาไว้ สร้างเรื่องเอาไว้ ทำผิดกับคุณเอาไว้ นะคะ ทำร้าย ทำลายจิตใจความรู้สึก ทำลายความสัมพันธ์ ทำลายความเชื่อถือเชื่อมั่น ในตัวคุณที่คุณเคยมีต่อเขา นะคะ เพราะพลังงานมีแต่ไพ่ของการทำอะไรลับหลังอะ ทำอะไรที่ ไม่ซื่อสัตย์เลยนะ แล้วบางครั้งก็ดูเหมือนกับโกหกเก่ง หลอกลวงเก่งนะ หน้าไหว้หลังหลอกหน้าอย่างลับหลังอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ที่ผ่านมาคุณกับเขาบางคนก็รู้สึกว่าโอเคล่ะ มันมีปัญหากันเกิดขึ้น มีการเถียงกัน มีการทะเลาะกัน หรือบางคนไม่เถียง ไม่ทะเลาะ ไม่พูด ไม่คุย แต่พอเวลาเกิดปัญหาที่คุณเริ่มรู้สึกเคลือบแคลงระแวงสงสัยปุ๊บ คนคนนี้พอเริ่มรู้ว่าคุณเริ่มที่จะรู้ความจริงบางอย่าง คุณเริ่มที่จะรู้ความลับบางอย่างที่มันแตกออกมาที่มันถูกเปิดเผยออกมา ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา ก็กลายเป็นว่าคนคนนี้ หนีหายไปเลย หนีหน้า แทนที่จะมาพูดคุยใช่ไหมคะ แทนที่จะมาแบบเคลียร์กับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณเนาะ กับเลือกที่จะหนี ความจริง แต่ท้ายที่สุด นะคะ แต่ท้ายที่สุดคนคนนี้จะกลับมาเผชิญความจริงกับคุณ คุณดูนะ ไพ่ด้านบนหันหลังหมดเลย แต่ไพ่ด้านล่างเนี่ยเป็นไพ่ของการกลับมาเผชิญหน้า เขาจะกลับมาเผชิญหน้ากับคุณ เขาจะกลับมายอมรับในข้อผิดพลาดของตัวเอง เขาจะกลับมาเผชิญกับความจริง ไม่ว่าความจริงนั้นมันจะเป็นเรื่องที่มันแย่ขนาดไหน เป็นเรื่องที่มันจะ หนักหนาสาหัสเพียงใด เขาจะมายอมรับมัน แล้วเขาจะพร้อมที่จะจัดการแก้ไข พร้อมที่จะสู้เดินไปข้างหน้ากับคุณ พร้อมที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณได้มีการเริ่มต้นใหม่ซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นั่นหมายความว่า โอเค ตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกแบบ หมดหวังแล้ว หลายๆคนหมดหวัง หลายๆคนผิดหวังในตัวเขา ไม่คิดเลยว่าคนที่เรารัก คนที่เรามั่นใจ คนที่เราเชื่อมั่น จะทำกับเราแบบนี้ นะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคุณพร้อมที่จะให้อภัย และอีกหลายๆคนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้อภัย แล้วก็ไม่อยากให้โอกาส บางคนรออยู่ รอการกลับมาอยากฟังเหตุผล เพราะอะไรถึงทำแบบนี้ เพราะอะไรถึงหายไป เพราะอะไรถึงเงียบไป นะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างเรา บางคนคือมีสถานการณ์ปัญหา แต่ไม่ยอมเลือกที่จะหันหน้ามาเคลียร์คุย หรือไม่ยอมรับในการกระทำของตัวเอง ยังคงดื้อด้าน ยังคงมั่นอกมั่นใจ ยังคงไม่ยอมรับนะคะ ในการกระทำผิด นะ ยังคงมีอีโก้ค้ำคออยู่ ก็เลยทำให้ต่างคนต่างเหมือนกับรู้สึกแย่กันทั้งคู่ โดยเฉพาะคุณน่ะ แล้วสุดท้ายแล้วตัวเขาเองถามว่า มีความสุขไหม ก็ไม่สุข มีความทุกข์เหมือนกัน นะคะ แล้วก็มีความทุกข์ไม่ได้น้อยกว่าคุณด้วยซ้ำ การหายไปของเขามันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขขึ้น แต่โอเคแหละ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้ามาสู้หน้าคุณ ไม่กล้าที่จะมา สู้กับความจริง แต่จริงๆแล้วอะคุณรู้สึกว่าเขาควรจะกลับมาเผชิญมากกว่า นะคะ มีปัญหาอะไรกลับมาช่วยกันแก้ดีกว่า แก้ไขเนาะ นะคะ อะไรที่แบบ เราทำผิดต่อกันหรือเขาทำผิดต่อคุณน่ะ นะคะ คุณรู้สึกว่าสถานการณ์เหล่านี้เราผ่านอะไรมาด้วยกันทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ซึ่งคุณก็สามารถที่จะเข้าใจยอมรับเขาได้มาตลอด เพราะฉะนั้น กับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทำไมเขาถึงหนีปัญหา ซึ่งในอนาคตเขาจะไม่หนีปัญหาแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคม นะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้ถ้าคุณมาดูก๊อปลงคลิปเดือนกุมภานะคะ กุมภาไปจนถึงกรกฎา เขาจะมาจัดการปัญหา เขาจะกลับมาเผชิญหน้า แล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แน่นอน แต่ถ้าใครมาดูหลังกรกฎาไปแล้ว คุณก็นับรอไปเลยค่ะ 3-6 เดือน นานสุดไม่เกิน 9 เดือน หรือ 8 เดือน นะคะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คุณไม่ต้องกังวลตอนนี้นะคะ เขาอาจจะหนีปัญหาเพื่อที่จะไปคิดไปทบทวนไปอยู่กับตัวเอง แต่เดี๋ยวไม่นานนะคะ เขาจะคิดได้ เขาจะพร้อมที่จะยอมรับละ คุณจะว่าเขา คุณจะตำหนิติเตียนเขา คุณจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยคนคนนี้พร้อมละ นะคะ ไพ่คิงถือดาบ ไนท์ถือดาบมาเผชิญ จากที่ตอนแรกหันหลังเนี่ย จากที่ตอนแรกไม่สู้ความจริงเลย ปกปิด ซ่อนเร้น บล็อกด้วย บางคนบล็อกอีกต่างหากนะคะ หนีหายไปไม่พอบล็อกอีก เนี่ยแหละ แต่สุดท้ายเขาจะมาเผชิญกับความจริง ที่คุณกับเขาเจอสถานการณ์กันอยู่ในตอนนี้ นะคะ เพราะอะไร ก็เพราะเขารักคุณอยู่ เขาหนีความรู้สึกตัวเองไม่พ้น นะคะ เขาหนีความต้องการคุณไม่ได้อะ คือเขายังคงรักคุณ แต่เหมือนคนที่บางครั้งตัดสินใจผิด คิดผิด ทำผิด แล้วไม่กล้ากลัว นึกออกไหม กลัวคุณ ต่อว่าต่อขาน กลัวจะทะเลาะกับคุณ กลัวคุณรับไม่ได้ กลัวว่าความจริงนั้นน่ะ มันจะทำลายความสัมพันธ์ของเราสองคน อะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายเขาก็จะกล้าเผชิญ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า แล้วถ้าเขากลับมานะคะ ถ้าเขากลับมาเผชิญความจริง จะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือจะแย่ลง ขอปรับหน้าจอแป๊บหนึ่ง ไนท์ถือถ้วยนะคะ คิงถือดาบ 6ไม้เท้านะคะ ไพ่ของชัยชนะ แต่ก็แบบเหมือนกับไพ่ใบนี้นะ อันนี้ก็เปิดมาได้ด้านนี้เนอะ ไพ่ของชัยชนะก็จริง แต่กว่าจะได้รับชัยชนะนี่ผ่านศึกมรสุมกันน่าดูเลยนะคะ เลือดตกยางออกกันทีเดียวนะ ควีนถือถ้วยนะคะ The Sun 1ดาบนะคะ 1ไม้เท้า 3ไม้เท้า การหันหน้ากลับมา อันนี้ Wheel of Fortune นะคะ 6 ดาบ นะ 6 ดาบ อันนี้หันหลังไปนะ แต่ที่ก๊อฟเปิดเป็นหน้านี้ เป็นหันหลังกลับมา Hierophant นะคะ ขอดูด้านหลังนิดนึง อ่ะ Hierophant เนี่ย จริงๆแล้วเป็นไพ่ ข้างหลังเนี่ยเป็นไพ่หันหลังเนาะ นะคะ แต่อันเนี้ยเปิดมาเป็นไพ่หันหน้า นั่นแสดงว่าเริ่มต้นเริ่มแรกเขาอาจจะยังไม่สำนึกผิดหรอก นะคะ ช่วงแรกเขายังคิดไม่ได้ เขายังสำนึกไม่ได้ที่เขาหันหลังหนีความจริงหนีคุณไปอะค่ะ ไม่ยอมกลับมาสู้ความจริงอะ ไม่ยอมกลับมาเผชิญอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วตอนสุดท้ายนะ ณ วันที่เขาตัดสินใจที่จะกลับมาหาคุณ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ มาเคลียร์กับคุณ นะคะ คนคนนี้จะกลับมาด้วยความรู้สึกที่เขาคิดว่าโอเค เขาสำนึกได้จริงๆ เขาคิดได้จริงๆแล้วนะ นะคะ เพราะเนี่ยเป็นไพ่ของการแบบตื่นรู้แล้ว นะคะ เริ่มคิดได้แล้ว เริ่มสำนึกแล้ว เขาจะกลับมาให้คำมั่นสัญญากับคุณด้วยซ้ำ เขาจะกลับมาพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณที่จะลงเรือลำเดียวกับคุณโดยที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ จากที่ผ่านมาเขา move on จากคุณหันหลังทิ้งคุณไป ทิ้งคุณไว้กลางทาง นะคะ ให้คุณเคว้งคว้างอยู่เดียวดายอยู่ตามลำพังโดยที่ไม่รู้เลยว่า คุณผิดอะไร แล้วปัญหาครั้งนี้ มันจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ นะคะ บางคนคุณรู้สึกว่า คุณพยายามอดทนกับเขาอย่างดีที่สุดนะ คุณใช้ความอดทน คุณใช้ หลักการการให้อภัย นะคะ ใช้หลักการของความรักที่เรารู้สึกว่าโอเคเรารักเขา เขาจะผิด เขาจะถูก เขาจะดีไม่ดียังไง เราก็พร้อมที่จะรับฟังนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นกับเขานั่นแหละ แต่เขากลับกลายเป็นไม่ยอมมาเคลียร์กับคุณไง นะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถหนีใจตัวเองพ้น เขาก็ไม่สามารถที่จะหนีใจตัวเองได้ นะ กลายเป็นเขาจะต้องกลับมานะคะ สู่ฮกที่คุณ กลับมาส่ง ความสุข ส่งความรัก ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ แน่นอนว่า คนคนนี้ นะคะ จากพลังงานน่ะ ต่อให้เขาวันนี้วินาทีนี้เขาจะหนีความจริงยังไง สุดท้ายแล้วเขาก็หนีความจริงไม่พ้นน่ะ ความจริงมันก็คือความจริง ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก นะคะ อะไรที่ต้องแก้ไข เขาก็ต้องจัดการ เขาก็ต้องมาเคลียร์ทำให้มันชัดเจน นะคะ จนแล้วจนรอดสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะ คุณกับเขาก็ยังคงมีโอกาสที่จะได้กลับมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่ กลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ไปด้วยกันใหม่ นะคะ กลับมาร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันสร้างความสัมพันธ์นี้ ให้มันมั่นคงชัดเจนยืนยาวกว่าเดิม แต่มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนที่สดใสสวยงาม เห็นไหมคะ ไพ่เดอะซันก็มานะ เพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนว่า ความรักความสัมพันธ์คุณครั้งนี้นะ คุณอาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อนนะ เขาอยากจะไปทำอะไร เขาอยากจะเงียบไปหายไป หรือเขาไม่อยากจะเคลียร์ คุณไม่ต้องไปบังคับเขา เพราะคนคนนี้ต่อให้คุณบังคับเขา ต่อให้คุณเอาช้างไปฉุดลากกระชากลากถูเขากลับมา ถ้าเขาจะปฏิเสธ เขายังไม่พร้อม ถ้าเขาจะโกหก หรือเขายังคงแบบไม่กล้าที่จะเผชิญกับความจริง เขาก็ยังไม่กล้าอยู่วันยันค่ำ เขาก็ยังไม่ตื่นรู้อยู่วันยันค่ำ เขาจะคิดได้ เขาจะตื่นรู้ได้นะคะ ก็ต่อเมื่อจิตใต้สำนึกเขามันต้องผุดขึ้นมาเองอะ โดยที่เราไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปบอกเขาอะ เพราะการมีจิตใต้สำนึกที่ดีมันสอนกันไม่ได้บางครั้งอะ ตัวเขาเท่านั้นที่เขาจะได้บทเรียนได้ประสบการณ์ แล้วมันจะก่อเกิดทำให้เขาได้เรียนรู้นะคะ ตกผลึกทางความคิดการกระทำของตัวเขาได้เอง แล้วเขาก็จะหันหน้ามาสู้ความจริงกับคุณ มายอมรับผิดทุกอย่างกับคุณ แล้วเขาก็จะร่วมมือแก้ไขไปกับคุณ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเหนื่อย ทุกอย่างมันต้องรอเวลา perfect timing Wheel of Fortune มา รอเวลาค่ะ แล้วเขาจะหันกลับมามอบความรักให้คุณอย่างใจที่เขาเต็มใจอยากจะกลับมาจริงๆ ไม่ต้องไปฝืนใจเขา ไม่ต้องไปบังคับเขา เพราะต่อให้คุณไปฉุดกระชากลากถูบังคับให้เขากลับมา โดยที่เขายังไม่ได้เต็มใจ ก็สูญเปล่า ท้ายที่สุดเขาก็ต้องทำพฤติกรรมเดิมๆกับคุณอีกอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ต้องไปบังคับใจใครนะคะ วันหนึ่งเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือผิดนะคะ แล้วคนที่รักเขา แล้วคนที่เขารักอ่ะ คือใคร เขาต้องการอะไร เขาจะเข้าใจตัวเองนะ ส่วนตัวคุณนะคะ คุณก็กลับมาทำอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันดีกับชีวิตคุณ ดีต่อตัวคุณ ดีต่อความรู้สึกของคุณเท่านั้น แล้วรอรับว่าโอเคแหละ ถ้าวันหนึ่งเขาโผล่มา มาขอโทษ ขออภัย ยอมรับผิด ยอมรับในสิ่งที่ทำ คุณจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยกับเขา อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่คุณได้เลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ ต่อมาค่ะ มาดู Oracle อยากแนะนำอะไรกับคุณ อุ๊ย Let your past go ทิ้งอดีตไปซะนะคะ ลืมอดีตไปซะ อย่าไปจำ โดยเฉพาะใครที่มีอดีตที่ไม่ดีอ่ะ ไพ่บอกทิ้งไปซะ Cleanse and detoxing นะคะ ก็คือการทำความสะอาด การล้างจิตล้างใจ การล้างประสบการณ์เรื่องราวทุกๆ เรื่องราวที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณน่ะ กล้องไม่โฟกัสอีกละ แป๊บหนึ่งนะคะ ที่มันสั่นๆนี่คือบางทีกล้องมันไม่โฟกัส ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า โอเค ให้ลืมมันไป ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันนะคะ กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอะ ไม่มีประโยชน์ใดที่คุณจะต้องมาเก็บไว้ ไม่มีประโยชน์ใดที่คุณจะต้องมาจำ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีควรจำ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่แย่ทิ้งมันไปซะ ล้างจิตล้างใจให้ตัวเองมีความผ่องใสทั้งภายในและภายนอก เพราะแน่นอนสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็จะมีโอกาสกลับมามี relationship กันดังเดิมนะคะ กลับมามีความสัมพันธ์กันดังเดิมนั่นแหละ แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความก้าวหน้ามั่นคงมากกว่าเดิมด้วย เนี่ยนะคะ มันจะมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อถึงเวลานะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องกังวลซีเรียสอะไรทั้งสิ้นนะคะ ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดี มันจะเป็นยังไงในอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่การ์ดข้อความจากเขาถึงคุณกันดีกว่า ใช้อันนี้แล้วกัน อย่างงอนนะคนดี ตัวฉันอยู่กับเขาแต่ใจฉันอยู่กับคุณเนี่ย บางคนก็มีบุคคลที่สาม คนไม่มีสิทธิ์นะ ความรักของเราเหมือนเส้นขนาน ในหัวใจของคุณมีฉันอยู่บ้างไหม จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมาย ฉันคือคนที่โชคดีที่มีคุณ ฉันยังไม่พร้อมมีใคร ไกลแค่ไหนก็จะไปหาเธอ ฉันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว พูดกันตรงๆนะคะ ฉันจะรักและซื่อสัตย์กับคุณ คือพลังงานน่ะก็มีทั้งคนที่จริงๆไม่ได้มีใครก็มีนะ แต่มีปัญหากันเองก็มี หรือปัญหาที่เป็นแบบเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่เรื่องแบบการมีมือที่สาม บางคนก็เป็นเรื่องมือที่สาม รักสามเศร้าก็เป็นไปได้ เราแตกต่างกันเกินไป บางคนมีเรื่องความแตกต่าง ขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กันมาตลอด คุณสวยและมีเสน่ห์ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้นะคะ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ สักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำ เราไม่คู่ควรกัน ฉันเองก็เสียใจไม่น้อยกว่าคุณ เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรา บางคนก็เป็นเพราะเพื่อน บางคนก็เป็นเพราะความแตกต่าง บางคนก็เป็นเพราะบุคคลที่3มือที่3นะคะ หรือเรื่องระยะทางความห่างไกลได้หมดแหละ นะ ทุกอย่างมันเป็นปัญหาได้หมดอะ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์คุณนะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาเผชิญกับความจริง เขาจะกลับมาสู้กับความจริง แล้วเริ่มต้นใหม่กับคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ